แน่นอนครับนี่คือสคริปต์วิดีโอรีวิว 2025 Black Bari เป็นภาษาไทยทั้งหมดพร้อมเริ่มต้นด้วยประโยคภาษาอังกฤษตามที่คุณต้องการ Hello everyone, welcome back to the channel Luxury Car. วันนี้เราจะพาคุณไปชมรถยนต์หรูรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมความสปอร์ตและเทคโนโลยีล้ำสมัย นั่นคือ 2025 Black Bari รุ่นนี้มาพร้อมดีไซน์อันโดดเด่น สมรรถนะที่เร้าใจและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ทุกการขับขี่ ภายนอกของ Black Bari โดดเด่นด้วยสีดำเงางามที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ทันสมัยเส้นสายตัวถังดูโฉบเฉี่ยวเสริมความสปอร์ตด้วยล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว และชุดตกแต่งโครเมียมรอบคันไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ดูหรูหราและทรงพลัง ห้องโดยสารของ Black Bari ได้รับการออกแบบอย่างประณีตเบาะหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมด้วยระบบไฟตกแต่งภายในและหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ล้ำสมัย เครื่องยนต์ของ 2025 Black Bari เป็นแบบ V6 Turbo 3.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 400 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ทำให้รถคันนี้สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาไม่ถึง 5 วินาที ทั้งแรงและนุ่มนวลในการขับขี่ทุกสภาพถนน ในด้านความปลอดภัย Black Bari ก็จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนมุมอับสายตากล้องรอบคัน และโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่ง พร้อมถุงลมนิรภัย 10 ตำแหน่ง จุดเด่นที่ทำให้ Black Bari แตกต่างจากคู่แข่งคือดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวแต่หรูหรา สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีล้ำสมัยเช่นระบบ AI ควบคุมด้วยเสียงหน้าจอแสดงผลแบบ Head Up Display และโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ตามสไตล์ของคุณ รวมถึงระบบ Eco Boost ที่ช่วยประหยัดน้ำมันแต่ยังคงความแรง ราคาของ Black Bari เริ่มต้นประมาณ 2,400,000 บาท และอาจเพิ่มขึ้นถึง 2,900,000 บาท หากเลือกออปชั่นแบบจัดเต็มถือเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถหรูสมรรถนะสูงในระดับนี้ สรุปแล้ว 2025 Black Bari คือรถที่ครบทั้งความหรูหราความแรงและความปลอดภัย หากคุณกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทุกด้าน Black Bari คือคำตอบของคุณอย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Luxury Car แล้วพบกันใหม่ในรีวิวต่อไปครับ หากต้องการเวอร์ชั่นย่อหรือใส่ซับไตเติลเพิ่มเติมก็บอกได้เลยนะครับ